สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่สนามกอล์ฟ รอยัลหัวหินนะครับ เป็นวันหยุด สิบ ธันวานะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าออกรอบวันนี้เราจะเท่าไหร่ครับ วันนี้เรามาออกรอบกับโปรโบ๊ทครับ วันนี้โปรโบ๊ทจะเล่นเท่าไหร่ครับ
สองสี่หก
สกอร์เท่าไหร่ครับ
เอาเบรกแปดสิบห้า
โอ้ยสงสัยกินฝุ่นท่วมแล้วครับวันนี้ดูโปรโบ๊ทพัดครับซ้อมพัดมาไปครับเดี๋ยวไปเจอกันเอาให้มาดูที่กรีนซ้อมก่อนนี่กรีนซ้อมนู่นเป็นสถานีรถไฟหัวหินสถานีรถไฟหัวหิน ป้ายบอกหนึ่งร้อยปีนะครับโหบรรยากาศดีมาก อากาศสนุกคืนเครงเลยโบซ้อมพัดครับ ระยะสามคันธงทางลง โอ้โหอย่างน้อยก็เบอร์ดี้แล้วหลุมนี้หลุมหนึ่งพาห้าโปรโบทโอ้สวยกลางแฟร์เวย์เลยครับลูกนี้โปรโบเฮ้ยก็ยังบินขวาอยู่อ่ะโบ๊ทอยู่นะ
หลุมนี้มาเก็บเบอร์ดี้กันครับ หลุมนี้เลยเอาถนัดกับหมวดต่อครับ หลุมนี้ก็ถ้าแนะนำครับ คัดเฟดหลบต้นไม้นิดนึงนะครับ ตรงๆไม่เป็นไรตรงตรงอยู่
มาดูโปรโบ๊ทครับ โปรโบ๊ทฉีดฉีดไปแล้วฉีดฉีดไปแล้วโปรโบ๊ทนะครับหลุมพาสามโปรโบ๊ท โอ้บานขวาไปหน่อย
เข้าธงเลยอะ ตก ตก
เลขบันทึกอะ
โอเคบันทึกละ พาสามครับร้อยสี่สิบ
โอ้นี่เล็งขวาเยอะไปโทษทีเริ่มใหม่บด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลับมาใหม่
เราเฟดแล้วเราเล็งซ้ายเลย เล็งซ้ายตรง
ซ้ายบางเอ้ยซ้ายขอบกินเลยเดี๋ยวเข้ามา ตัวต่อนะครับเมื่อกี้เซฟพาครับ
อือหือไอ้เหี้ยแม่งตรง
ขวาไปหน่อย
มันตรงอะนะ
ตึงอยู่ครับอยู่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 เร่งขอบขวาหน่อยนึงสวย
ไอ้เหี้ยแม่งตรงด้วยอะ เราเดินทางมาถึงหลุมสิบแปดแล้วครับโปรโบท
แต่ก็ไกลนะหนุ่มๆมือไกล
แคดดี้กำลังขิงนายอยู่ครับแคดดี้กำลังขิงนายอยู่
มาเดี๋ยวให้ไปอยู่กับลิง
<laughs>
โปรต่อครับตอนนี้เบรกเก้าสิบอยู่ครับ
ไม่ได้อ่ะ ยังยังครับ โดนตีครึ่ง
ยังนะครับโปรต่อยังนะครับ เบรก
โอ้โหดังกึ๊บ
แปดสิบเจ็ด ทำได้ไหมครับ
เนี่ย ยืนบิดซ้ายอีก
โอ้สวย
เอ๊เยี่ยม นี่ลูกเนี้ยถูกจังหวะนะ
โอ้โหดูดิวิ่งนู่นอ่ะ
เนี่ยลูกเนี้ยถูกจังหวะ
โอ้โหบอกเบรกบอกเบรกแปดสิบเจ็ด
ตีดีขึ้นมาทันที
อืมแน่นอน
โบ๊ทจะตีตัดต้นไม้นะครับลูกกอล์ฟไปโดนต้นไม้แล้วหักเลย
อืมใช่ไม่ข้ามลูก
เขามันเฟดมาตรฐานนะออกแน่นอน ออกมาแล้ว
กลางเป๊ะ
ออกแล้ว
ลูกของเรานะครับ
ดูดูแท้เนี่ยเกียดดูแนวแนวแล้ว
เหลือประมาณ ร้อยหกสิบ
มันเนี่ยแต่มันเฟดออกมาแล้วอะ
มาครับ เหลือร้อยหกสิบ ท็อปไปแล้วครับ ท็อปเจริญหรือเปล่า ครับโปรโบท